สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่างเล็กพาเพื่อนๆมา ทำการรื้อ เกียร์เปลี่ยน เปลี่ยนแบริ่งเครื่องกลึงนะครับ วันนี้วันหยุดปีใหม่นะครับ ช่างเล็กก็เลยถือโอกาสนี้ มา แต่ง แต่งชุดลูกปืนคอเพลาครับ หัวจับนะครับ ก็คือลูกนี้กับ ตรงลูกนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ทำการถอดเช็คแล้วนะครับ ก็ได้เบอร์ลูกปืนมาก็คือไอ้ด้านหัวนี่จะเป็น สามสองศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ แล้วก็ ลูกหลังก็จะเป็น สามสอง ศูนย์ สามสองศูนย์ หนึ่งห้า นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะทำการ adjust ความแน่นของ คอหัวจับกันนะครับ ลูกปืนคอ ให้แน่นเลยนะครับ แต่ก็อย่าให้แน่นมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะทำให้เกิดการเสียดสีมากเกินไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการตอกก่อนนะครับ ตอกตัวนี้ ตามเข็มอัดเข้าไปนะครับ เพื่อให้ลูกปืน ดันเข้าไปข้างในเรื่อยๆ แล้วก็ลองหมุนหัวดูนะครับ แล้วก็ อาจจะ แต่งตัวนี้นิดหน่อยนะครับ ไม่เข้าก็ออกนะครับ แล้วก็จะทำการใส่ชุดสลักเข้าเกียร์ เดี๋ยวช่างเล็กขอตัวทำก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับ